เขาก็บอกข้าก็ได้แค่รับฟัง บอกว่าไม่เอา
ข้าเคยบอกไปแล้ว
ข้าก็อยากเรียนรู้อีกเยอะ
ไอ้บัตรซบเว้ย
ไอ้เหี้ย กำลังตึงเลย
เนี่ยเขาตามหาท่านอยู่น่ะ
สหายข้า
ว่ายังไงด้วยครับ
ใครเรียกที่ตามหาท่าน
นี่ไงคน
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนลงจากม้าก่อน
ฉันกำลังคุยกันแกกำลังแซงไม่เข้าเรื่อง รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่รู้
โอ้โห
ขอโทษแทนเขาด้วยท่าน
ผม ข้าขอโทษแทนเขาด้วยเฮ้ยไอ้ หนู
สรุปแล้ว
ไอ้กินสเน็กเหรอ
เขาน่าจะชื่อดีดีเย่นะท่าน
ดินหลุมศพบนตัวแก มาจากไหน
เขาคือ แฟรงค์ที่เขาให้ปืนเจ้า
ฉันไม่ได้ทำมัน
เขาชื่ออะไรนะ ที่เขา
ดีเย่
ไม่ใช่ที่เขาให้ปืนเรามา
เป็น
เขาเป็นหัวหน้าของ
คาราวาน
ใช่เขาเป็นหัวหน้าของคาราวานอ่ะ
คาราวานใหญ่นะท่าน
เขาเลขนกเลขหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่เลขนกเลขหนึ่งนะท่าน
แบ็คไทคอมพานีสินะ
โอ้โหเจ้าสัวจอมโจร
เจ้าสัวจอมโจร
พวกหน้าเนื้อใจเสือทำว่าตัวเองเป็นคนดีแต่เบื้องหลังเน่าเฟะ
นั่นแหละท่านนั่นแหละท่าน
แกได้สูตรนี่มาจากไหน ทักซิโดนี่เป็นของแบ็คไทคอมพานีเหรอ
ทักซิโดไหนท่าน
เขาบอกว่าเขาจะรับพวกข้าเข้ากลุ่ม แต่ข้าไม่อยากเข้า เขาจะให้น้องข้าไปล้างเสื้อผ้าไปถอดออกซะ
พี่ฉันยังฉี่อยู่เลย
ท่านน้อง
ขอโทษ
โอ้ไม่จำเป็นต้องคุกเข่ากับพวกฉันไม่ได้ยิงใหญ่อะไรก็ได้
ไม่เป็นไร
ไม่มีใครอยู่เหนือใคร
ใช่
ข้าเข้าใจแต่ สำหรับพวกข้าที่คุกเข่าอย่างนี้คือการให้เกียรติท่าน
ฉันเพิ่งเคยเห็นคนขาวให้เกียรติพวกเรา
แกว่าไม่
อีก
รู้หรือเปล่า ให้พวกคนขาวนะ
แกรู้ไหมว่าหน้าฉันไปโดนอะไรมา
อะไรล่ะ
ใช่ นั่นไงคนขาว นี่คือคนขาวไงล่ะ กินดินปืนกะกุงไปทั่วเมือง
กินข้าวเลย
ก็เพราะ ใช่ ก็เพราะคนขาวไง แย่งชิงอำนาจ ความรวยความโด่งดังมีชื่อเสียง
ใช่ครับ
ลาภยศเงินตรา
ลาบยศเงินตาคืออะไรวะคนดู
ลาภยศคือหีบศพแสนสวยคิโมซาบิ
ถูกต้อง เอาล่ะละแก
โอ้
ข้าไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเลยอะท่านหัวหน้าเผ่าท่านหมีข้าไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเลย ข้ามีสหายของข้า
ถ้าวันหนึ่งแกจะเปลี่ยนใจทรยศพวกฉัน ฉันก็ไม่ว่าอะไร ตัวเป็นเห็บไหลตัวหนึ่ง
โอ้
โอ้
โหเห็บไร
ใจเย็นสิ
ไอ้เหี้ย
แต่มันได้ดีเถอะ
แค่บอกไว้เฉยๆ
ไอ้เหี้ย กูว่า
เข้าใจที่ฉันพูดไหม
เข้าใจครับท่าน ถ้าท่านไม่รังเกียจพวกข้าข้าจะ ขอนับถือพวกท่านได้หรือไม่ เป็นสหาย
ได้สิ จะหายแล้ว
ทหารเนี่ยนะ
ใช่ถึงข้าเป็นพวกผิวขาวแต่ข้าไม่นิสัยของข้าไม่เหมือนพวกผิวขาวคนอื่นนะ
<laughs> พูดอะไรออกมา
ข้าพูดจริง
เฮีย
ลองถามสหายของข้าดูก็ได้ข้าสอนพวกเขาอ่ะ
ม้ามันยิ่งตัวใหญ่ยิ่งแพงวะ
ใช่ใช่ท่านพี่ของข้าสอนพวกข้ามาแบบนั้นน่ะ
มันก็เหมือนรถอะเนาะคนดูเนาะ
เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนกิโมซาบิ
เหมือนนะตังซื้อรถอะซื้อรถกระป๋อง
สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ไม่มีอะไรแน่นอน
ปืนเขาแรงมึงไม่เห็นหรอ
ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนทั้งนั้น
ไอ้พวก นี้นี่มันเล่นมาก่อนมันมีปืนเจ้าเมืองมึงไม่เห็นหรอมันถือปืนเจ้าเมืองอยู่สองกระบอกอะ
ฉันโดน คนขาวเผาหมู่บ้าน หน้าฉันโดนไฟคอกไปเสกหนึ่ง
เล่นไปเหมือนตายอะ โดนมันปล้นของปืนไปฟรี
เมียฉันตาย
เออเหมือนม้า
ลูกฉันอายุ3 ขวบ แกคิดว่าฉันโกรธแค้นมากแค่ไหน
พี่น้องพวกเรานับร้อย
เมื่อ
ไหนตัวไหนที่ประมูล
ไม่เหลือ
ใช่
ใช่เหรอ
แล้วศึกครานั้นมันหนักมาก มีใครอยู่บ้างตอนที่เขา คิดว่าพวกฉันเป็นแค่หมูแค่หมาตัวหนึ่ง บอกคนทั้ง โลกว่าพวกฉันเป็นพวกไร้อารยธรรม ประกาศค่าหัวหนึ่งหัวอินเดียแดง
อืม
เท่ากับ 5,000 เหรียญดอลลาร์
อืม
โอ้ มันคิดว่าเป็นเทศกาล
แต่ข้า ก็เห็นเขาพูดว่าเจ้าพวกท่านน่ะคือไอ้เจ้าตัวเหม็นน่ะ เขาทำไมเขาถึงพูดจากับพวกท่านแบบนั้นข้าก็ไม่เข้าใจ เขาบอกว่า
คนเรา
เขาบอกว่าพวกท่านน่ะเป็นพวกน่ารังเกียจ เขาก็บอกข้าข้าก็ได้แค่รับฟังบอกว่าไม่เอา
เขาเคยบอกไปแล้วเด็กมันจะพูดอะไรก็ปล่อยให้มันพูดไป ทำน้ำร้อนมาก่อนมันมีชีวิตอยู่มากกว่ามัน
ใจเย็นหน่อย
จะไปสนใจอะไรแค่คำพูดเด็ก
แกเห็นธงแดงในหลังฉันไหม
ข้าเห็นนายท่าน
เห็นครับท่าน
ใช่ ฉันทำมาในศึกครั้งนั้น โอ้ แต่ถามว่าฉันยังให้อภัยผู้คนขาวที่ทำไม่ดีกับพวกฉันไหม แน่นอน ว่าคนที่อพยพมาอาจจะไม่รู้เรื่องราวอะไร แต่พวกที่อยู่มาก่อน ตระกูลไฮเซนเบิร์ก
ไอ้ซีเลียสไฮเซนเบิร์ก
ใช่
ไอ้สารยำ
ประธานาธิบดี มันเป็นคนเซ็นสัญญาให้ล้างบางพวกฉัน ดูสิตอนนี้ก็โคอยู่ในคฤหาสน์หรูนั่งจิบไวน์ กับลูกสาวงี่เง่าของมัน โอ้ ฉันอยากจะควักลูกตามันเต็มที่แล้ววะ
เขาคือลุงอะไรนะเขาคือลุงอะไรนะ
ที่ยังตามตัวมันไม่เจอ ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ฉันจะได้ล้างแค้น แล้วจะกรีดหนังหัวมัน เอามาทำกระเป๋าซะ เฮ้อ
แต่ข้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับไอ้พวกผิวขาวพวกนั้นนะ
ใช่
ข้าไม่รับรู้เรื่องจริงๆอะ
มาขอถามอะไรหน่อย
จน
ได้ท่านหมี
คาบโคล และกินดินจากหลุมศพ ตัวแกได้มาจากไหน
อ่า
พูดไปตามตรงเลยท่านพี่
อ่ะ ก็ไอ้พวกผิวขาวอ่ะไงท่าน เขาบอกว่า เขาจ้างพวกข้าขุดหลุมศพให้มา50 เหรียญ
โอ้ใจเย็นสิ
ใจเย็นท่านหมี
จริงๆท่านหมีใจเย็นก่อน ข้าพูดจริงๆข้าไม่เคยโกหกเจ้าเลย
แกเห็นเงินแค่50 เหรียญ กับอนาคตของแกเนี่ยเหรอ แกรู้ไหมว่าแกถ้าแกโดนจับ 50เหรียญไม่คุ้มแน่กิโมซาบิ
แล้วมานั่งคุกเข่ายังไงอ่ะมานั่งคุกเข่าอะไรมันต้องมีมันมีไอ้นี่ด้วยเหรอ
แกโดนปรับหลักพัน รู้หรือเปล่าตัวเองทำอะไรลงไปบ้าง
ใช่
บอกแล้วไงไม่รู้ให้ถาม
ใช่
ทำตัวเป็นพวกงมงายไร้สมอง
โอ้ใจเย็นสิอีก
ได้ท่านหมีครับ
ทำไมแกถึงได้โง่ขนาดนี้
เราไม่ใช่เจ้าชีวิตมัน
ข้าก็อยากเรียนรู้นะ
มันเลือกเส้นทางของมันเอง
ท่านหมีข้าก็อยากเรียนรู้อีกเยอะอะ
ว้า ไอ้บัตรซบเว้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้คำ
กำลังกำลังตึงเลย
มันต้องมีคนขำสักคนหนึ่งแกยิ้มมุมปากใช่ไหม
พี่บอย พี่บอย
แกไม่อาจเหยียดหยามนักรบใช่ไหม
เข้าไม่ได้ว่ะ Rockstar เป็นไรไม่รู้ว่ะ
เว้ยเหี้ย
ไม่รู้ว่ามันบอกว่ารหัสไม่ถูกแต่ว่าผมก็
ดี
reset แล้วนะ
ใครเขา
แกโดนหมาเตะหูจนดับเลย
อ๋อไม่ดับเลยท่าน
เว้ยตรงที่ตรงตรงที่หลังข้าโดนมาเตะ
โอ้ ไม่มีใครพูดเพราะพวกแกกำลังทำอะไรกันอยู่เมื่อกี้
ท้องฟ้าวันนี้ ดาวเต็มฟ้าเลยนะ
เนี่ยบัดซบเอ้ยแกขำฉันจะไม่อีก
เนี่ย
<laughs>
User left your channel.
เว้ยเหี้ย
มาใครไม่รู้ฉันปาโทมาฮอกใส่สักทีหนึ่งดีไหม
ไอ้โนว่าแน่นอน
ไม่ใช่
<laughs> โอ้โดนม้าเขาม้าถีบ
นี่ แกลุกขึ้นได้ไหม พวกแกทั้งหมดเลย ใช่ทำไมต้องคุกเข่าต่อหน้าพวกฉันพวกฉันไม่ได้ยิ่งใหญ่วิเศษวิโสอะไรมาแต่ไหน
ครับคือการให้เกียรตินะนายท่านคือข้าสอนน้องๆของข้าสหายของข้าทุกคน ที่ข้านับถือคนไหนแล้วข้าจะคุกเข่า
หมีนี่มันตัวก็คือใหญ่สุดเลยปะ 9เลยปะ
ไม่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  การคุกเข่าคือการยอม
9 นิ้วเลยวะ
แกเป็นคาวบอยหรือเปล่า แกมีจิตใจที่จะสู้คนอื่นเขาหรือเปล่า
ข้าก็อยาก สู้คนอื่นนะนายท่านแต่ข้ายังต้องเรียนรู้อีกเยอะ
เจ้าต้องสู้วาคิโมซาบิ อย่างที่ฉันเคยบอกไว้ บอกทุกคนไม่ใช่บอกแค่แก สวมใจเสือลงไปในกรงเล็บแมว โอ้
โอ้นั่นไงใจเสือ
ไอ้ต่อยข้าทำไมอ่ะ
ไอ้ชาวไร่คนนี้คือใครลิท่าน
ไม่รู้อ่ะเจ้าคือใครเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สหายข้านี่
เดี๋ยวเมื่อกี้แกนั่งด้วยกันแกเพิ่งมาทักมันเนี่ย
เพิ่งรู้เหรอว่ามันเป็นใคร
เฮ้ย
ไม่รู้ว่ามัน
ไม่ใช่อ่ะหมี
นั่งมาตั้งงานละ เหมือน
โอ้แล้วมันนั่งเนียนเลย
เหมือน
เป็นใครวะ
เหมือนกับไอ้นี่เลยอะไรนะมึงใครเนี่ย ผมโอ๊ตโอ๊ตไหนโอ๊ตเด็กวัด
ถามว่าแกเป็นใคร
ตอบเขาไปสิ
โอ๊ตเด็กวัดไงไอ้เหี้ยแล้วมันบอกโอ๊ต แล้วมันผมโอ๊ตอ่ะ
ตัวในจอปืน
โอ๊ตเด็กวัดนี่กูฮาเลยนะ
แฟงมานี่
แกเป็นใคร
มันคือใครวะ
ทำไม
User left your channel.
ผมโอ๊ต
ทำไมฉันไม่ได้ยินมันพูดวะมันพูดหรือเปล่า
ท่านพี่มาทางนี้หน่อยนะพี่
โอ้โอ้โอ้
ข้าขอถามตรงๆนะท่านพี่เมื่อกี้ท่านพี่ขำไหม
ข้าขำอ่ะ ข้าขำ ข้า
ก็ขำ
ข้าขำ เดี๋ยวเขาหาว่านินทา
โดนล่อมา
ล่อเนี่ยนะใครล่ะเป็นคนล่อแก
สุดดำมาทันไปไหนแล้วไม่รู้
แบ็คไทยคอมพานีอีกแล้วสินะ
ผู้พยพมาใหม่เป็นเหยื่อมันมากเกินไปแล้ว
มาอีก
ไอ้เจ้าตัวนั้นมันชื่อว่าโปกดำ มันดูแลมัน
ชื่ออะไรนะท่าน
โปกดำโปกดำ
จริงเหรอ
ฉันดูแลมันมาเมื่อวาน
โปกดำ
ฉายาปากดำหรือโปกดำกันแน่
ปากดำครับปากดำ
แล้วทำไมถึงเรียกซะโอ้โหฉันตกใจเหมือนกันนะเมื่อกี้
โปกดำไอ้เหี้ย
ปากดำ
ดำท่าน
ปากดำท่าน
โอ้ ฉันว่าจะทำให้มันเป็นพวกเลือดบริสุทธิ์
ไอเวโร เดี๋ยวก่อน ไอ้ซุน
ฮะ
คงเนี่ย
หน้ามีสองเองเหรอวะ
แกบอกว่าแกโดนใครหลอกมาน่ะ
หรือว่ามันถ้ามันพับหน้าจออื่นแล้วมันคิวมันไม่เข้าให้วะจริงปะ จริงปะน่ะ
แน่นอน
ขับม้าดำตัวใหญ่ๆ
อร่อยบอย
ว่าไงพี่
ไอ้คิวอ่ะ
ข้าเห็น
เวลามันเราพับหน้าจออื่นอะคิวมันไม่ขยับอะเกี่ยวปะ
ที่ขับม้า ดำตัวใหญ่แล้วก็
พี่เกตพับหน้าจอแม่งไม่ขึ้นของผมก็ไม่ขึ้น
เป็นพี่เป็น
แต่มันมีชื่อเรียกไหม
ของพี่
แกชื่อว่าอะไรวะ
ของพี่ไม่ขึ้นเลย
พี่เกตพี่คิวเท่าไหร่นะพี่
52เท่าเดิมเลย
ตอบสิ
แล้วผมแต่งตัวเสร็จต้องออกเข้าใหม่